ตำนานเล่าขานถึงหลวงพ่อโสธรและทำไมต้องแก้บนหลวงพ่อโสธรด้วยไข่ต้ม หลวงพ่อโสธรหรือหลวงพ่อพระพุทธโสธรเป็นพระพุทธรูปสำคัญของจังหวัดฉะเชิงเทรา ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ วัดโสธรวรารามวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา ข้อมูลจากการตรวจสอบภายในหลวงพ่อโสธรโดยกรมศิลปากรพบว่าหลวงพ่อโสธรประกอบขึ้นจากหินทราย 8 ชิ้น แล้วพอกปูนทับเป็นองค์ หลวงพ่อโสธรคือหนึ่งในพระพุทธรูปของตำนานพระพุทธรูปสำริดสามพี่น้อง ลอยตามแม่น้ำมาจากทางเหนือ พระพุทธรูปองค์พี่ใหญ่คือหลวงพ่อบ้านแหลม ลอยเข้าไปตามลำแม่น้ำแม่กลอง แล้วไปผุดขึ้นที่บริเวณบ้านแหลมจังหวัดสมุทรสงคราม ชาวบ้านอัญเชิญขึ้นไว้ที่วัดบ้านแหลม ได้ถวายนามให้เป็นหลวงพ่อบ้านแหลม พระพุทธรูปน้ององค์เล็กคือหลวงพ่อโตบางพลี ได้ลอยตามน้ำล่องไปตามคลองบางพลี และผุดขึ้นที่คลองใกล้วัดบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ชาวบ้านได้อัญเชิญขึ้นไว้ที่วัดบางพลีและถวายนามว่า หลวงพ่อโตบางพลี ส่วนหลวงพ่อโสธรพระพุทธรูปองค์กลาง ลอยตามแม่น้ำปิงมาจากทางเหนือ ลัดเข้าคลองมาทางพระโขนง ก่อนออกสู่แม่น้ำบางปะกง ได้โผล่พ้นน้ำให้ชาวบ้านเห็นที่หน้าวัดหงส์ ชาวบ้านจึงอัญเชิญขึ้นมา และนำมาประดิษฐานไว้ที่อุโบสถของวัด พร้อมถวายนามว่า พระโสธรที่สะกดด้วยตัวอักษรสระโอสอเสือทอทหารรอเรือ มีความหมายว่าพี่น้องร่วมอุทธรซึ่งหมายถึงพระพุทธรูปทั้งสามองค์ที่ลอยตามน้ำมาด้วยกัน จากนั้นเรียกชื่อวัดตามชื่อหลวงพ่อว่า วัดโสธร และเปลี่ยนมาเป็นโสธรที่สะกดด้วยคำว่า สระโอสอเสือทอธงและรอเรือ ที่มีความหมายว่าบริสุทธิ์หรือศักดิ์สิทธิ์ พระราชหัตถเลขาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม รศ. 125 หรือว่าราวพ.ศ. 2451 คราวเสด็จประพาสมณฑลปราจีนบุรี ทรงกล่าวถึงพระพุทธโสธรไว้ว่า กลับมาแวะวัดโสธรซึ่งกรมหลวงดำรงคิดจะแปลว่ายโสธรจะให้เกี่ยวข้องแก่การที่ได้สร้าง เมื่อเสด็จกลับจากไปตีเมืองเขมร แผ่นดินพระบรมไตรโลกนาถ และเมื่อใดคราวนั้นแต่เป็นที่น่าสงสัยด้วยเห็นใหม่นัก พระพุทธรูปว่าทำด้วยศิลาแลงทั้งนั้น องค์ที่สำคัญว่าเป็นหมอดีนั้น คือองค์ที่อยู่กลาง ดูรูปตักเป็นเอวงาม เป็นทำนองเดียวกันกับพระพุทธเทวปฏิมากร แต่ตอนบนกลายไป เป็นด้วยฝีมือผู้ที่ไปปั้น ว่าลอยน้ำมาก็เป็นความจริง เพราะเป็นพระศิลาคงจะไม่ได้ทำในที่นี้ ความนับถือในความเจ็บไข้อยู่ค่อนข้างมาก มีคนไปมาเสมอไม่ขาดสาย จนถึงมีร้านธูปเทียนประจำอยู่ได้ทั้งสี่สะพาน และที่ประตูกำแพงแก้วกว่า 20 คน ถามดูว่าขายได้อยู่ในวันละกึ่งตำลึง มีทอดติ้วพวกจีนเข้ารักษา เจ้าศรีไสยะถวายกำปั้นเหล็กเจาะช่องไว้สำหรับเรี่ยไรใบหนึ่ง จากเนื้อความดังกล่าวแสดงหลักฐานว่า พระพุทธโสธรนี้เป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักจากหิน อภินิหารความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระพุทธโสธรทำให้มีผู้คนเดินทางมาบูชาสักการะเป็นจำนวนมากไม่ได้ขาดสาย เดินทางมาตั้งแต่สมัยครั้งรัชกาลที่ 5 จวบจนมาถึงปัจจุบันก็ยังมีประชาชนที่เลื่อมใสศรัทธามากราบขอพรให้สำเร็จสมปรารถนาอยู่เป็นจำนวนมาก การบนหลวงพ่อโสธรเชื่อกันว่า ผู้ที่มากราบไหว้หลวงพ่อโสธรแล้วขอพรหลวงพ่อจะสมหวังดังใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินและสุขภาพ นอกจากนี้ยังเชื่อกันว่าหลวงพ่อโสธรจะบันดาลโชคลาภและช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยอีกด้วย แม้ว่าหลวงพ่อโสธรจะขึ้นเชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ ใครที่ไปขอพรหรือบนบานศาลกล่าวเรื่องอะไรก็มักจะสำเร็จ แต่จะมีอยู่สองเรื่องที่เชื่อกันว่าไม่ควรขอกับหลวงพ่อโสธร นั่นก็คือ ข้อที่ 1 ห้ามขอให้จับได้ใบดำหรือขอให้ไม่ได้เป็นทหาร เพราะมีความเชื่อกันว่าหลวงพ่อโสธรชอบให้คนเป็นทหาร จะได้ปกป้องบ้านเมือง และข้อที่ 2 ห้ามขอบุตร จากความเชื่อที่ว่าหลวงพ่อโสธรจะส่งลูกไปเป็นทหาร และส่งทหารมาเป็นลูก ส่งผลให้เด็กที่เกิดมาอาจมีอวัยวะไม่ครบ 32 ประการ เนื่องจากเป็นทหารที่ไปออกรบมา ทั้งนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เรื่องนี้ฟังแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะ ทำไมต้องแก้บนด้วยไข่ต้ม มีคนสงสัยนะคะ ผู้ที่บนบานขอพรกับหลวงพ่อโสธร มักแก้บนด้วยการถวายไข่ต้มตั้งแต่ 3 ฟองไปจนถึงหลักแสนฟอง สันนิษฐานว่าหลวงพ่อโสธรชอบกินไข่ต้ม จึงนิยมนำมาถวาย และแต่เดิมพื้นที่ฉะเชิงเทราซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดโสธรนั้น เป็นแหล่งเลี้ยงไก่ไข่จำนวนมากจึงหาไข่ได้ง่าย สะดวกต่อการนำมาบนบาน นอกจากหลวงพ่อโสธรที่คนนิยมนำไข่มาไหว้แล้ว สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหลายแห่งผู้คนก็นิยมใช้ไข่ในการแก้บนเช่นกัน เพราะไข่เป็นตัวแทนของการกำเนิดชีวิต และมีอีกตำนานหนึ่งนะคะของจีน เขาเคยเล่าขานไว้เมื่อประมาณ 1,600 ปีก่อนคริสตกาล ผู้หญิงคนหนึ่งเก็บไข่นกนางแอ่นได้จึงนำมากิน แล้วเกิดตั้งครรภ์ได้ลูกชาย ภายหลังลูกชายกลายเป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรซาง ไข่จึงเป็นสัญลักษณ์ถึงการเกิดที่เป็นสิริมงคลนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวตำนานของหลวงพ่อโสธรและทำไมต้องใช้ไข่ต้มในการแก้บนหลวงพ่อโสธรนะคะ ถ้าหากว่าใครไปที่วัดหลวงพ่อโสธรก็อย่าลืมขอพรดีๆจากท่านนะคะ และสองข้อที่ต้องเว้นไว้ก็อย่าไปเผลอขอพรจากท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านที่ได้เดินทางไปขอพรที่วัดหลวงพ่อโสธรประสบพบเจอแต่ความสำเร็จ ประสบพบเจอแต่ความรุ่งเรือง และขอให้ทุกท่านที่ผ่านเข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ไม่ว่าจะทำกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ทำกิจการค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ และถ้าหากท่านชื่นชอบฟังเรื่องราวที่เป็นตำนานเล่าขานนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ค่ะ เพราะถ้าทางช่องได้ลงคลิปใหม่ๆ ท่านก็จะได้เห็นก่อนเป็นลำดับต้นๆเลยนะคะ และอย่าลืมให้กำลังใจแอดมินค่ะ ง่ายๆ กดไลค์กดแชร์ก็เป็นการส่งกำลังใจที่ดีต่อกันแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมาโดยตลอด ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ